รมดาถ้าเออเลยวันสองวันสามวันแต่ไม่ฉีดเนี่ยเหลือแล้วเนี่ยนะไม่เหลือแล้วตัวนี้เราคนงานเอาออกมาเนี่ยนะเต็มหมดเลยเต็มหมดเลยแล้วเป็นตัวตัวเท่าเหาอ่ะ
เหรอ
ตกใจแล้วไปเอายาท้องตลาดเอาเอาไม่อยู่นะก็ของอะไรเราไม่ลองใช้เราจะรู้ได้ไงใช่ป่ะ
อ๋อ
แต่ตัวนี้ฉีดในอาทิตย์กว่าๆก็ยังอยู่ได้อยู่
ใช่ใช่ก็มันอยู่มันอยู่จริงๆนะก็เนี่ยถ้าหนอนกวนแมลงกวนมันก็ไม่รัดใบอ่อนดิเห็นไหมเพลี้ยไฟไม่มีไรแดงไม่มีเพลี้ยจักจั่นไม่กินใบเราก็โอเคโอเคจริงๆ
สวนทุเรียนของพี่เบญจาเนาะ อยู่ตำบลทุ่งควายกินจังหวัดระยองที่เอาแมกม่ามาฉีดแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็หนอนมันไม่มากินแมลงมันไม่กวนยอดอ่อนไง
เหลือหนอนแมลงไม่ควรยอดอ่อนเลย
ไม่ไม่กวนละ
เอามาช่วยเรื่องแมลงใช่ไหม
แมลง
ครับ
แล้วก็เราต้องใส่ยาแมลงผสมไปกับไอตัวแมกม่า
ครับผมแล้วฉีดไปกี่รอบแล้วครับนี่
อืม
หลายรอบก็ทุกรอบอะที่ใส่อะ
อืมใส่ทุกรอบเลย
ฉีดทุกรอบก็ต้องใส่ตัวนี้ทุกรอบอะเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้หมดเลย
อืม
เออแล้วมันก็เอาอยู่ยอดยอดอ่อนมาก็ไม่มีแมลงกวนเนี่ย
ไม่มีแมลงกวนเลย
อืม
ไม่มี
ครับผม
ถ้ามีมันไม่รัดออกมาหรอกยอดไม่ออกแล้วยอดเดี้ยนหมด
ครับ อืม
ยอดมันด้วนเลย
ด้วนหมดเลย
เหลือแต่กลางเหลือแต่ก้าง
ไม่เหลือเลยแหละ แล้วตะการจริง
อืม
ลองผิดผิดสองวันนะทำไม่ฉีดอะไม่เหลือแล้วยอดอ่อนน่ะ
อืม
เพียเพียจักจั่นกินเกลี้ยง
เหรอ
กินยอดอ่อนเพียจักจั่นชอบกินใบอ่อนทุเรียนเนี่ยใบอ่อนทุเรียน
อืม
เพียไฟลายแดงเนี่ยมันจะกิน
อืม
อุ้ยทุเรียนโลกเยอะ
แต่ว่าเอาเราเอาแมกม่ามาใช้นี่เอาอยู่อยู่
ก็เอาอยู่นะ
นะ
เออเอาอยู่
ปกติไม่ได้ถ้าไม่ได้ใช้นี่ ฉีดบ่อยไหม
เผลอๆสามวันเอาแล้ว
มันต้องฉีดเหรอสามวัน
ต้องฉีดเผลอๆอ่ะเผลอๆเอาไปมา อุ้ยเตี่ยใบทุเรียนแหลมจะมาอยู่นะ ฉีดแล้วอะไรจะฉีดอีกแล้วว่าเพิ่งได้สี่วันเองก็สี่วันก็มันเอามาอยู่ก็ต้องเอา
ก็ต้องเอา
ครับ
ก็ต้องเอาก็มันเอามาอยู่
แต่ตัวนี้ฉีดในอาทิตย์กว่าๆก็ยังอยู่ได้อยู่
ใช่ใช่ก็มันอยู่มันอยู่จริงๆนะก็น่ะภูมิใจอ่ะพอมามองยอดทุเรียนเออมันมันเหลือเว้ยมันไม่มันมีอะไรมากวนมันเว้ยยอดเดือดมันรัดออกมาสมบูรณ์ดี
ครับ
เหลือยอดมายาวยาวน่ะ
อืม
ทุกแปลงอ่ะมันมีมีอะไรกวนอ่ะ
เป็นแบบนี้ทุกแปลงเลย
ทุกแปลงเลย
พี่มีกี่แปลงทั้งหมด
สามแปลงประหยัด
เพลี้ยแป้งมันก็ปรับยากไง
นี่อยู่ไหมพี่แป้งเอาอยู่ไหมเนี่ย
อืม
ก็ยังไม่เห็นนะ
ยังไม่เห็นนะ
ยังไม่เห็นเลยใช่ไหม
เออธรรมดาธรรมดาคนงานมาตัดลงมาเนี่ย
ยังไม่เห็นเพลี้ยแป้งขึ้น
เกาะใบเลย
โอ้ยพี่เชื่อป่ะมันจะอยู่ใต้ท้องใบเนี่ย
เกาะใบเลยใช่ไหม
เชื่อไปหมดเลยนี่มันไม่มีอ่ะ
ยังไม่เห็น
เออ
อืม
เพราะว่า
นี่มันยังไม่เห็นอ่ะ
อืม
เออคนงานเอาออกมาเนี่ยนะเต็มหมดเลยเต็มหมดเลยแล้วเป็นตัวตัวเท่าเหาอ่ะ
เดี๋ยว
เหรอ
อ๋อ
ตกใจแล้วไปเอายาท้องตลาดเอาเอาไม่อยู่นะ
แต่ว่าเอาตัวนี้ฉีดตอนนี้ยังไม่เจอ
ยังไม่เจอ
ปกติทุเรียนนี้เจอปัญหาโรคอะไรบ้างฮะ
ที่โรคหลักๆคือเพี้ยเพี้ยจักจั่นกินใบอ่อน
ครับ เพลี้ยจักจั่นกินใบอ่อน
เพลี้ยแป้งเพลี้ยแป้ง
เพลี้ยแป้ง
แล้วหลักๆคือตอนออกดอกตอนลูกเล็กๆเพลี้ยไฟแล้วจะ
เพลี้ยไฟ
อืม
ทำให้หนามจีบ
อืม
ถ้ามันมียาตัวที่เอาเพลี้ยไฟอยู่ ทุเรียนจะไม่เป็นหนามจีบทุเรียนจะสวยมาก
อืม
อืมเจอสารพัดโรคเหมือนกันเนาะ
โอ้โหไม่ต้องพูดถึง
แล้ว
ก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละมาช่วย
หลังจากใช้ตัวแมกมาผสมกับตัวกำจัดแมลงแล้วที่สวนของพี่
ใบ ใบมัน
เป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้เขาฉีดหมดไปแค่สามขวดแต่ถือว่ายอดมาเรื่อยๆไม่ไม่เสีย
อื
ครับ
เออยอดไม่เสียยังอยู่หมด
ม
ถือว่าโอเค
ถ้าธรรมดาถ้าเออเลยวันสองวันสามวันแต่ไม่ฉีดเนี่ย ไม่เหลือแล้วเนี่ยนะไม่เหลือแล้วเอาจริงๆไม่เหลือไม่ใช่ว่าจะคุยอวดตัวนี้หรอก
โอ้ย ครับ
เออกินเกลี้ยง
กินร่วง
ครับลองยา
เหรอ
เออ
ท้องตลาดแล้วมัน
มันกินเยอะขนาดนั้นเลย
ไม่ไม่ไม่แบบนี้ใช่ไหมฮะ
ไม่แบบ
ว่าถ้าไม่ฉีดยานี่ไม่เหลือเลยนะ
เออ
กินเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ทุเรียน อ่า
ไม่เหลือเลยนะทั้งสวนนะมันมากันเป็นเที่ยวเครื่องบินหรือเปล่าไม่รู้นะ
อืม
<laughs> ฉีดตัวนี้หมดไปสามขวดแล้วมันไม่มีโรคอะไรเนี่ยในใบทุเรียนแล้วเนี่ย
มันไม่มีเลย ครับ
ครับ
มันต้อง
เนี่ยมันออกมาดีหมดเพลี้ยไฟไม่มีไรแดงไม่มี ไอ้เพลี้ยจักจั่นไม่กินใบเราอะ ถือว่าโอเค
อืม
ครับ
โอเคจริงๆให้เราภูมิใจเราคนเดียวก่อนนี่
เนาะ ครับ
ให้เราได้
<laughs> ส่ง
ใช่
ผลก่อน
ส่งภูมิใจก่อน
ให้เราภูมิใจเราก่อนว่าเออมันโอเค
อย่างอย่างนี้ผมพูดได้ไหมครับว่าถ้าไม่เชื่อคนใช้แล้วจะไปเชื่อใครใช่ไหมฮะ
เออใช่เออเจ้าเที่ยวคนใช้
อืม